กันดารวิถีบทที่สิบข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่ เขาทั้งหลายก็ออกเดินจากภูเขาของพระเจ้า ระยะทางสามวัน หีบพันธสัญญาของพระเจ้านำหน้าเขาไป สามวัน เพื่อหาที่พักให้เขา เขาทั้งหลายยกค่ายไปเมื่อไหร่ เมฆของพระเจ้าก็อยู่เหนือเขาในกลางวันเมื่อนั้น ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ ในพระองค์อุดมไปด้วยพระเมตตากรุณา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทับอยู่กับข้าพระองค์เสมอ และพร้อมที่จะชี้นำข้าพระองค์ ปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวคือความเต็มใจของข้าพระองค์ ที่จะเรียกหาพระองค์และอยู่ใกล้ๆ และเชื่อมโยงกับพระองค์ บ่อยครั้ง ที่ข้าพระองค์สงสัยว่าจะเลือกเส้นทางใด และโหยหาความมั่นใจ และทิศทาง แต่ข้าพระองค์ทราบว่าตราบใดที่ข้าพระองค์ยอมมอบสถานการณ์เหตุการณ์ และทางเลือกทั้งหมดให้กับพระองค์ ข้าพระองค์สามารถไว้วางใจประตูที่พระองค์เปิดและขั้นตอนที่พระองค์เลือกได้ เพราะว่าพระองค์ทรงเดินเคียงข้างข้าพระองค์ทุกขณะของชีวิต พระองค์นำทางข้าพระองค์เสมอ เมื่อข้าพระองค์ จับมือพระองค์ และสายตามุ่งมองที่พระองค์ ซึ่งข้าพระองค์มั่นใจได้ว่าในที่สุดแล้ว พระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด เพื่อความรุ่งโรจน์ที่มีในชีวิตของข้าพระองค์ และ พระเกียรติที่จะ อยู่ในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์รู้สึกขอบพระคุณอย่างล้นเหลือที่พระองค์ทรงทราบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับข้าพระองค์ และข้าพระองค์สามารถพึ่งพาพระองค์ที่จะทรงนำพาข้าพระองค์ไปถึงเป้าประสงค์แห่งน้ำพระทัยของพระองค์ได้ ข้าพระองค์ขอกราบทูลและขอการทรงนำจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน